Audio Jungle.
สุขาดีมีความสุข สะอาดโรงเรียนเราได้มีการจัดการดูแลห้องน้ำให้มีความน่าเข้าใช้งานอยู่เสมอ
สุขลักษณะ โรงเรียนได้ดูแลอุปกรณ์ให้เพียงพอต่อการใช้งานของโรงเรียน
สะดวก โรงเรียนได้จัดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ใช้งานง่ายและปลอดภัยอยู่เสมอ
สบาย อากาศถ่ายเทไม่อับชื้น และสะดวกต่อการใช้งานอยู่เสมอ
สวยงาม โรงเรียนจัดบริบททั้งภายในและภายนอกให้น่าใช้งานและสวยงามอยู่เสมอ
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดี